สวัสดีครับ ผมเบิร์ตจาก DMAT CNC ครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอเครื่องปิดขอบ size L PRO ครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ มีครบทุกฟังก์ชันเลยครับ ทั้งทากาว ตัดหน้าตัดหลัง trim บนล่างนะครับ แล้วก็แปรงปัดกาว พิเศษ Flat Scraper ครับ เป็นตัวคัตเตอร์เก็บขอบละเอียดครับ และต่อไปนี้จะเป็นวิธีการใส่ขอบในรุ่น size L PRO นะครับ ใส่ Edge PVC ให้ชนตัวใบมีดตัวตัดขอบนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้จะใช้ขอบความหนาได้ที่ 1 มิลเท่านั้นนะครับ ใส่ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าอาจจะเอาเศษตัวขอบนะครับ มาวัดระยะ ตัวปรับระยะนะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการปรับความเร็วของสายพานแล้วก็ลูกกลิ้งหม้อกาวนะครับ อุณหภูมิเราจะใช้อยู่ที่ 150 ถึง 170 องศานะครับ ห้ามใช้กาวที่มีอุณหภูมิสูงกว่านี้นะครับ จะทำให้กาวหนืดครับผม และตอนนี้ก็จะเป็นการปรับความหนาไม้นะครับ รุ่นนี้ก็ใช้ความหนาได้ตั้งแต่ 9 มิลจนถึง 50 มิลก็ได้ครับ แล้วก็ต้องใส่ขอบตามความหนาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการปรับความหนาไม้ทั้ง 2 หน้านะฮะต้องปรับทั้ง 2 หน้านะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ในส่วนนี้จะเป็นหม้อใส่ตัวกาว Hot Melt นะครับ แล้วก็รุ่นนี้พิเศษที่มันจะเป็นระบบสปริงนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไม้มาชนตัว ลูกกลิ้งกาวแล้วมันจะเป็นสปริงแบบนี้นะครับทำให้ตัวชิ้นงานกับหม้อกาว จะทำให้ชิ้นงานแล้วก็ตัวเอชติดแน่นกว่ารุ่นทั่วไปครับ และนี่ก็คือ Flat Scraper ครับ จะช่วยเก็บงาน Edge ส่วนที่ Trimmer เก็บไม่ทันครับ และในรุ่นนี้นะครับ มีระบบดูดฝุ่นในตัวครับ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อ Dust Collector แยกเลยครับ นี่ครับ และนี่จะเป็นการทำงานเต็มๆของเครื่องปิดขอบรุ่น size L Pro นะครับ ตั้งแต่ ทากาวเลยนะครับ แล้วก็จะมี trimmer ตัดหน้าตัดหลังนะครับผม ขับเคลื่อนด้วย cylinder แล้วก็จะมีตัว flat scraper ที่เป็นคัตเตอร์เก็บงานละเอียดนะครับ แล้วก็มี polisher ที่เป็นตัวแปรงปัดคราบกาวนะครับ ออกมาแล้วก็จะได้งานเนี้ยบ เทียบเท่ารุ่นใหญ่เลยครับผม ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์หรือไฟบ้านนะครับ ช่างคนไหนอยากซื้อไปทดลองใช้นี่ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องมีไฟโรงงาน 3 เฟสครับ ไฟบ้านเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยครับ และหากลูกค้าสนใจเครื่องจักรงานไม้อื่นๆสามารถติดตามเราได้ที่เพจ DMAT ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยครับ